อ่ะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผมนี่ผมจะมาเปิดอาชีพใหม่ไม่ใช่อาชีพใหม่ครับอาชีพเก่าแล้วครับ นี่
ฟื้นฟูความจำ
ครับ
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งอาชีพของเขยยวนครับผมนี่สามารถที่จะส่งผมกับพี่สาวผมเรียนพี่สาวผมจบพยาบาลผมจบปวสเนี่ยครับส่งได้ก็เพราะอาชีพนี้นะครับ อาชีพอะไรเพราะอธิบายหน่อย
ไม้งามลูกเสือ
นี่ครับนี่เลยพวกนี้เลยปอบิดครับผมไม้งามลูกเสือครับนี่ ครับ
เอาของที่ไม่คนที่ไม่มองไม่เห็นคุณค่าเอามา
นี่ เห็นอย่างนี้ต้นละ 4 บาทนะครับนี่
ทำเงิน
ไอ้นายหน้าเขามารับอีกทีหนึ่ง นี่ครับ แต่เขาไปขายถึงมือลูกนักเรียนก็น่าจะ15-30นู่นแหละครับ <laughs> นี่ครับอาชีพนี้เลย ตัดไม้งามเดี๋ยว ไปดูขั้นตอนการทำ มันต้องเอาไปลอกเอาไปเลื่อยโอ้ยังนี่ยังไม่เสร็จครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูผึ้งก่อนครับ <laughs> ผึ้งรังอย่างใหญ่เลยครับผึ้งมิ้น เจอ3รัง ในป่าปอ นี่ครับ นี่ แต่ก่อนนี้ต้นละ2 บาทเองครับปอเนี่ย นี่ครับดูผึ้งมิ้น โอ้โห รังเนี่ยรังขนาดนี้ประมาณ3รังเห็นพ่อบอกนะ อีก2รังอยู่ทางไหนไม่รู้ยังหาไม่เจอเดี๋ยวถามพ่อ ไปเดี๋ยวเรามาทำครบทำอะไรตีกัน ก่อนจะเอาไม้ขึ้นรถ <laughs> โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยใช้ได้ครับผมนานๆที
จำพุ่ม
ไปครับเดี๋ยวไปตี ผึ้งก่อนนี่เสือหมอบแห้งนี่ไง
จำพุ่มนะใช้ได้ไหม
เนาะมันน่ามีเยอะนะดงนี่ มันอยู่ใกล้กันไหม
ได้
ใกล้กันเลยใช่ไหมได้ทำครบเดี๋ยวขอทำครบก่อนครับ นี่ครับปอที่สามารถตัดได้ในต้นแบบนี้ครับ ขึ้นไปปุ๊บแล้วมันจะมีง่ามใหญ่ๆข้างบน ต้องเอาเป็นง่ามสวยๆครับแล้วก็ต้นกำลังดี ไป ตีมิ้นก่อน โอ้ลึกจังอะ นี่ครับ รังผึ้งโอ้หัวน้ำอูมเลย ดีนะมีเขยยวนพกกรรไกรตะกิ่งติดรถไว้ด้วยเอาเพาะ กล้อง ครบดีหรือเปล่า มันชื้น จะติดหรือเปล่าเสือหมอบ ชื้นๆเนี่ย
ตัดใบทิ้งมั้ง
ได้กลิ่นแล้วเหรอ
ก็พอลมมันไปนู่นน่ะ
ไม่ทันติดเลย
เห็นรังไหมเนี่ย
โอ้โหหัวน้ำมันดีจัด
เห็นรังไหม
หัวน้ำมันโคตรดี
มาดูรังกันครับ ว่า เราค่อยมาลุ้นกัน ว่า เป็นยังไง
ดูหัวน้ำมันดีจัด
มาดูสิ หัวน้ำปิดสนิท ลูกตัดเลยเลยเคาะกิ่ง เคาะตัวหล่น
เดี๋ยวของนอก
ตัว
ครบดับ <laughs> ครบดับไป
เลย
นี่ครับโอ้โหหัวน้ำดีเหมือนกันนะเนี่ยมันได้กลิ่นควันครับ <laughs> ครบดับ <laughs> มีดหน่อยครับมีดหน่อย
มีแค่กับมะพร้าวอันเดียวก็ทีหลังติดกับมะพร้าว
นะ
ดูดน้ำหวานหมดแล้วมั้ง
ไม่เร็วขนาดนั้นหรอก
ฟันโดนตัวมัน ลงข้างล่างเลย โอ้ตัวอ่อนสวย ตัวอ่อนสวย พอกินได้ อะไรตัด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  ขาดไหม
อยู่ติดเลย
เข้าใจอยู่ใช่ หัวน้ำเคาะ เคาะก่อน เคาะอะไรจะเดินหนีไป
โอ้โหหัวน้ำ ไป ทางนี้ใหญ่จริงเนาะ
เข้ามาดูรัง ครับ ตัดปอ ไม้งามลูกเสือครับผม
หลังนี้ใหญ่จริงหัวน้ำเป็นขวดนู่นแหละ
ไหน
หัวน้ำเป็นเกือบขวดนู่นแหละหลังเนี้ย
อ่ะ ไม่ได้โทรศัพท์มา
มันน่ามีหลายหลังนี่อีกหลังนึง เดี๋ยวเอาข้างในก่อนนี่เอาหลังนี้ก่อน <laughs> เอาหลังนี้ก่อน
เจอติดกันสองหลังเลยครับ
ต้องเอาหลังไหนก่อนดีวะหลังนี้มันต้องเข้าช่องนี้
คราวนั้นแหละ แหวกไปเลย หลังนั้นแหละชัวร์ สองหลังติดกันครับประมาณ1 2 3 4 5 เมตร
ไม่ถึง5 เมตรหรอก หลังเนี้ยอ่อนเพราะ
เอามา5 เมตร ตัดเลยอย่าไป
ถือ
เป่ามานาน เคาะมัน เคาะตัวเลย เคาะเลย
โอ้โหหลุดเลย
นี่อันเนี้ยกินได้ โอเค
ไป หล่นเลยหล่นเลยหล่นหลังนี้เลยเอา ถืออันนี้
ตัดได้เลยตัดเลยมันไม่ทำอะไรแล้ว
แม่งติดกันเลยอ่ะ
อู้รังเหลือง รังเหลืองอร่ามเลยครับรังนี้
โอ้หลังนี้แม่งโอ้หลังนี้อ่อนเพราะหลังนี้สวย โอ้หัวน้ำมันยังหนัก
ว้ายเคาะเคาะ เกาะกินเกาะกินเดี๋ยวมันดูดหมด มันไม่นั่นแล้วเคาะเลย
เดี๋ยวหลังมันจะร่วง
เอาอันนั้นปาดเลย เคลียร์เลย มันเกาะกันติดอย่างนั้นแหละ ทำรังใหม่นะครับ ขอนะครับขอ
โอ้โหสวยๆครับหลังนี้ไป
ฟันไปด้วยฟันไปด้วยเดี๋ยวมันได้ทำรังใกล้ๆ โอเค
สี่หลังเฉยนี่ครับดู
นี่ไปภายนอกไปสอบ
นี่ดู นี่ดูโอ้สี่หลังเน้นๆครับผมนี่หลังนี้หัวน้ำสวยสุด
สุดยอดค่ะ
แล้วก็มา
แต่แก่ไปหน่อย
หลังนี้แล้วก็หลังนี้หลังนี้
อ่ะแม่จะเคลียร์เอา
กำพร้า
ใช้ได้ผม
ตัวออกก่อนมันเยอะเกิน
ไป
คืนมันก็ขายกัน
นี่ครับจากที่ไปตัดมาเมื่อวานนี้เราก็มาเลื่อย นี่ครับอันนี้เลื่อยไปหมดแล้วนี่จะมาสาธิตเฉยๆครับผม นี่มันจะมีจิ๊กอยู่ ความยาวจากตรงนี้ถึงปลายนี่อยู่ที่ร้อยอะไรวะ132ใช่ไหม
130
ไม่ต้องไปบอก
นะครับประมาณ132ครับผมส่วนแล้วก็ง่ามก็ ประมาณ นี้ประมาณสัก30
แค่นั้นแหละ
เสร็จแล้วก็เอาง่ามมาเรื่อยทางนี้
นี่ครับแล้วก็เอาง่ามกลับไปเรื่อยทางนู้นเรื่อยเป็นจิ๊กเนี่ยเรื่อยอย่างเงี้ย นี่
เสร็จแล้วก็เอามาลอก
เสร็จนี่ครับ พอเลื่อยเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เอามาลอกเปลือกออกครับผมนี่ พอเลือกลอกเปลือกออกเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ เอามามัดไว้มัดละ20มัดไว้ให้ทิ้งให้มันแห้งแล้วก็มา เอามีดเกาตาออกทิ้ง นี่แหละถึงจะเสร็จ นี่ครับพอเกาเสร็จปุ๊บก็จะมามัดไว้อย่างนี้มัดละ20ต้น แล้วก็มาลนครับลนเอาไอ้ตรง ขุยๆพวกนี้ครับขุยๆพวกนี้ออก นี่ ลนเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเลี่ยมๆนิดนึง
นะ
มันก็อาจจะ ไม่ค่อยมีขุยเยอะ
นี่
แล้วคราวนี้ก็รอ คนมารับครับผม ไป
จะเอาไปเช็ดให้ดัง
ปิดคลิปให้หน่อย อาชีพเขยยวน
ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับผม